พินแบทแมนเจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ พบกับแม่ลูกเล่นเกม ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แบทด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้แบทแมนจะมาเล่นเกม Roblox จะมาเล่น map วิชาครับจะมาเล่นกับพี่ออแกนมาจากช่องออแกนออแกน Channel
วิชาร์จอันนี้ อี พี สองแล้วนะคะของแบทแมน
ฮัลโหลครับ
แล้วก็อะไรต่อ
พี่ออแกนครบยังครับในเนี้ย
เหลือหนึ่งอันที่เป็นแขนข้างขวา
ผมก็จำที่ไม่ได้ผมผมจำไม่ค่อยได้ผมจำไม่ได้
ขวาของเราอะ อ๋อ อันนี้ปะ
ใช่ใช่ผมก็จำไม่ได้แล้วเรากลับไปที่บ้านของเราแล้วเราก็หยิบสมองไปให้หุ่นยนต์ตัวนั้นนะกลับไปที่บ้านนะแล้วก็หยิบสมองอะ
โอเคกลับมาแล้ว
หยิบสมองแล้วก็ไปให้หุ่นยนต์เอาสมองไปให้หุ่นยนต์ตัวนั้น
กดพูดพูดคุยนะ
แล้วก็จะได้นี่มาแล้ว
อ่าเรียบร้อย
เดินตามผมมานะพอเราได้อันนั้นมา
อ้าวแล้วทำไมมันไม่เห็นวิ่งไวแล้วอ่ะ
แต่เมื่อกี้เออพี่กลีแล้วเราก็เล่นแล้วเราก็จะกระโดดไปเรื่อยๆแล้วเพราะผมตกครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเราตกแล้วมันจะหายไหม
มันน่าจะหายอะผมไม่รู้เอาน้ำยาที่มันบินได้ดีกว่าเพราะว่าเอาบินดีกว่าเพราะว่าผมแนะนำให้ใช้น้ำยาที่มันบินได้อะเพราะมันจะมี obby obby อะ
โอเค แม่ไม่หลบล่ะ
ฮะแม่กินขนมป๊อปปี้อยู่
เออ แบทแมนแบทแมนอยู่ไหน
ผมตามมาผมแนะนำให้ใช้น้ำยาที่มันบินได้อะมันมันจะเล่นง่ายอะถ้าเกิดใช้ที่มันวิ่งเร็วมันก็ถ้าเกิดวิ่งเร็วมันก็จะเล่นยากเลยพี่เอาแกนเข้าไปในนั้นนะเข้าไปในตู้สีม่วงๆอะแต่ผมเข้าไปไม่ได้นะเพราะว่าผมไม่มีแบบที่พี่ออแกนถืออะผมไม่มีอันนั้นนะ
โอเค แล้วก็ แล้วก็กระโดด obby เหรอ
แล้วก็กระโดด obby แล้วมันจะมีเพชรอยู่ข้างบนนะแล้วเราก็หยิบเพชรมาแล้วแล้วก็กลับบ้านมาเลย
โอเค
เดี๋ยวผมไปขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อ่า
อุ้ยขาอุ้ย
เกือบติดปะ
โอ้
อ้าวแล้วตัวแม่ไปไหนวะเนี่ยตายได้ไงอ่ะ
ก็แม่ก็แม่เอาค้างไว้
ทำไมตัวแบทเป็นแบบนี้อ่ะ
อะแล้วมันแล้วมันก็ส่งอะไรแม่ก็ไม่รู้
หรอ
มันเป็นบอส
แบทกินน้ำยาอะไรอ่ะจะบินไปหานาเกล
เฮ้ยอะไรอะไรก้อนหินอะไรมาก้อนหินเยอะแยะ
คือแม่ต้องหลบไม่งั้นเลือดแม่ก็จะลด
นาเกลทำอะไร
หลบก่อนไหนวะเนี่ย
ไม่มี
เนี่ยมีหานักเกลอยู่นะ
หนูคิดเอง นี่ไงนะเกล เจ้าแกนครับ
หนีอยู่
ฮะ
อะไรอะ
เดี๋ยว สูตรผสมต่อไปแต่ผมจำไม่ได้ว่ามันคืออะไร
เออ
ผมรู้แล้วว่ามันคือไอติมแต่ว่าผมเปลี่ยนสูตรผสมดีกว่าเพราะว่าไอติมผมเอาไว้ไว้ อี พี หน้า ต่อไปคืออะไรผมก็จำไม่ได้ จำวิธี
นี่ได้เพชร
จำวิธีได้อยู่อะ เดี๋ยวผมทำ quest ไปก่อนนะ ทำ quest ไปมั่วๆอาจจะได้ อ้าว ทำไมผมคุยกับ quest แล้วมันไม่มันมืดเลย
อะไรนี่
มันมีลาวาไหมไม่รู้
เอาไปใส่
สงครามลาวาอีกแล้ว
ถ้าไม่ผิดไม่
ใช่ไหม
เอาผิดขึ้นแล้วนี่หว่า ไม่เห็น
เนี่ยเดี๋ยวผมเอา item ที่สามารถผสมยาได้มาให้นักเกล
มันเกลยังหายังไม่เจอเลย
เนี่ยนะผมเอา item มาให้นักเกล
อย่าเลย
เดินเล่นจ้ะ เล่น
ผมว่างไงนะ ใครมันทำน้ำยาอะไรเนี่ยขอลองกินหน่อย
แบบนี้เดินเล่น
อะไรอ่ะ
โอ้ยกินแล้ว
หนูหนู
กินแล้วไฟไหม้
ตายอ่ะ แม่ตายอ่ะเปล่า
ไม่อันนี้ไม่ได้ตายแม่แค่ มาคือมันยังไงก็ไม่รู้อ่ะอ้าวทำไมตัวหนูเป็นเงี้ยตัวหนูหายอ่ะตัวหนูล่องหนนะแม่
สรุปพี่ออแกนทำทำไอ้นี่เพชรได้ยังอะ
ได้แล้ว
ต่อไปผมจะพาไปทำไอ้นี่ จำไม่ได้แล้วมันเรียกว่าอะไร อ๋อจะไม่ละจะพา พี่ออแกนไปทำไอ้นี่อะไรนะ
ฮะ
ไอ้ไอ้ผู้กันระบายสีผู้กันระบายสีแป๊บนึงละแป๊บนึง
ไอ้นี่
เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่า ผู้กันระบายสีมันมีความสามารถได้อย่างไร เดี๋ยวผมไปหาพี่ออแกนหน่อยเดี๋ยวดูความสามารถให้ดู
แล้วทำไมคนอื่นไม่เห็นโดนลูกไอ้นั่นเลย พอแกนไม่เห็นมีก้อนหินไม้นั่นเลยมาหาเลย
เนี่ยพี่ออแกนเห็นพื้นมันเป็นสีฟ้าไหมอะ
ไม่เห็น
เอ้าทำไมเครื่องผมมันเห็นว่าพื้นเป็นสี งั้นขั้นตอน
แกนทำไมของแกนไม่เห็นมีลาวาเลยอะ
ก็มีนี่แม่นั่น
งั้น
นะ
ขั้นขั้นตอนต่อไปผมจะพาไปทำอะไรไม่รู้อะผมจำ ไม่ได้แล้วว่าสูตรผสมมันคืออะไรตามผมมาเลยอะ
โอเค
ตายสนิท
มันจะอยู่แถวแถวน้ำพุอะ
เชื่อ น้ำพุอยู่ ไหนอะ นั่นไงน้ำพุเอ้ยไม่ใช่
มันเป็นน้ำตกกับผมจำทางไปไม่ได้อะ
หรือเปล่าน้ำตกเนี่ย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 
ไหนอะ
เนี่ยน้ำตกปะ
ไหนว่าผมมองไม่เห็น
แบทแมนเห็นรูปขึ้นไหม
นั่นไงนั่นไงเจอละ นั่นไงเจอละ หลังจากนั้นพอเราเจอน้ำตกเราเราอย่าลงไปอะ
อ้าวลงไปแล้วไม่เป็นไรขึ้นไปใหม่ อ่ามาแล้ว
แล้วไอ้เรื่องที่ผมจะพาไปทำพาพี่โอเกนไปทำ มันมีอยู่สองทางอะ ถ้าพี่โอเกนอยากทำที่ระบายสีพี่โอเกนไปฝั่งทางไม้ถ้าพี่โอเกนอยาก ถ้าพี่โอเกนอยากทำที่ปลายสี พี่โอเกนไปฝั่งนี้ถ้าพี่โอเกนอยากทำอะไรก็ไม่รู้ไปฝั่งนี้มันจะได้ส่วนผสม นี่มาฝั่งนี้ดีกว่ามันน่าสามารถสะดวก ขั้นตอนแรกให้ไปคุยกับ
ทำอะไร
เราเราห้ามลงน้ำอะ ขั้นตอนแรกให้เราไปคุยกับ คนนี้อะคน
คุยกับ
คนคนคนนี้อะ
เอ คุยแล้วก็
แล้วก็ไปหยิบกล้วยตรงนี้
แล้ว
มาเดี๋ยวผมทำด้วยก็ได้ที่นี่ผมทำไปแล้ว รู้ป่ะทำไมผมรู้อะ ผมไปดูวิธีการทำในการ์ตูนมา เอาทำไมขาผมขาดแล้วเราแล้วเราก็จะได้ น้ำ แล้วก็จะเอาแอปเปิลมาใส่อะพอใส่กล้วยแล้วก็เอาแอปเปิลมาใส่
ไม่ได้อะ ไม่เห็นได้เลย
ถ้าเกิดเรามีกล้วยอยู่ที่มือแล้วเราเอาไป ใส่ในนี้แสดงถ้ามันถ้ากล้วยมันหายจากมือแสดงว่ามันใส่แล้ว
อ่ามันหายแล้ว
โอเคนั้นต่อขั้นตอนต่อไปเอามาใส่แอปเปิลเอาแอปเปิลตรงนี้ ไปแอป ไอ้น้ำนั้นมันไม่เกี่ยวมันมันทำผิดวิธีอะ แอปเปิลมาใส่ตรงนี้
อ๋อ
ก็เอามาใส่เครื่องปั่นอันนี้ แล้วพี่แก้วก็จะจะได้น้ำแล้วก็เอามาให้ เอามาให้คนนี้กินหรือพูดคุยกับเขา
อ่ะฮะ
ขั้นตอนต่อไป ให้เรามาคุยกับคนนี้
อ่ะฮะ
พอคุยกับคนนี้เสร็จแล้วให้เรา ไปหยิบกล้วยอะเหมือนเดิมอะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนไปจากแอปเปิลเป็นส้มอะ
แล้วก็ปั่นเหรอ
ใช่อะ เอาปั่นแล้วก็เอาส้มส้มจาก
แม่ลงน้ำกันมาทำอะไรก็ไม่รู้
แล้วก็ไปเอาส้มมาใส่อะ ตามผมมา
คือ ส้มไหน
อยู่ข้างหน้าแล้วต้นส้มอะ
อ๋อ
แล้วก็ไปใส่อะ ผมไปดูวิธีในการ์ตูนมาผมก็เลยรู้อะ
แล้วก็ให้
ขาผมขาดเพราะเมื่อกี้ผมเข้าเครื่องปั่น อุ้ยตกน้ำอะบางทีมันตกน้ำ
แล้วก็ให้คนนี้เหรอ
ก็เอาไปให้คนนี้กินก็คุยกับเขาอะ
แล้วก็คนนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วเขาบอกว่า เขาจะเอา แล้วก็ไปหยิบกล้วยอะ ไปหยิบกล้วยอะ
กู
แล้วเขาบอกว่าเขาจะเอารสส้มกับรสเราด้วยนะรสของเรา
เอาไปใส่อันนี้ใช่ไหม
ใช่อะ พอเราใส่อันนี้เสร็จแล้วให้เรากลับบ้านไปอะ พอเรากลับบ้านมาแล้ว
อ่ะฮะ
ให้เราใช้ส่วนผสม เป็น อะไรนะจำไม่ น่าจะเป็น อะไรนะจำไม่ได้ละ น่าจะเป็นนางฟ้ากับกิ้งก่าเดี๋ยวขอลองกันนะ ใช่ใช่อะ พอเราได้ส่วนผสมมาแล้วอย่าเพิ่งกินนะ
อ้าวไม่มีกิ้งก่า
อ้าวผมสอนทำกิ้งก่าไหมมันมันง่ายสุดเลยอะ กิ้งก่าก็แค่มันจะเกาะอยู่ต้นไม้แล้วไปเก็บกิ้งก่าที่อยู่ต้นไม้แล้วก็จะได้เลยอะ ตาบะ
ก่า
กิ้งก่าง่ายสุดแล้ว กับการตามหาครั้งนี้ ตามผมมาแล้ว แค่ไปหยิบกิ้งก่าตรงนั้นมาก็ได้แล้ว ตรงตรงต้นไม้นั้นหยิบมาก็กลับบ้านไปใส่
อ๋อ
และและอย่าเพิ่งกินนะพอเราได้ส่วนผสมมาถ้าได้ส่วนผสมมาแล้วบอกผมด้วยนะ
ได้มาแล้ว
แล้วไปแล้วให้เราเหยียบหม้อหม้อหม้อผสม ครับ เหยียบหม้อ เหยียบหม้อที่ผสมไอ้นี่ผสมของแล้วจะได้น้ำยาเหยียบหม้อ พอเราเหยียบหม้อจากนั้น
เหยียบหม้อแล้ว
พอเราเหยียบแล้วเราก็กดกินเลยครับกดกินนะ แล้วก็จะตาย พอเราตายแล้วก็มาดูตรงหนังสือ
อ่ะฮะ
แล้วมันก็จะมีชื่อเราอยู่ในนี้ เราลบอัน่ที่มันไม่ใช่ชื่อเราที่มันเป็นปุ่มสีม่วงๆ
ใช
เหลือแค่ชื่อเราในนี้แล้ว
อ่ะ
แล้วเราก็
ใช่
แล้วเราก็หยิบน้ำที่เป็นชื่อตัวเราออกมาน้ำมันจะเป็นสีแดงๆ จากนั้นให้เราไป
แล้วก็
ให้เราไปไปตรงส่วนน้ำตรงเมื่อกี้อะ ในส่วนน้ำเมื่อกี้เหมือนเดิม
คุณแม่ไม่เดินเลยเหรอ
ไปไป
แม่ดู หนูเล่นแม่รออยู่ แม่เล่นไม่เป็น หนีลาวาอยู่เนี่ย
โอ้ยแม่โดนลาวาแล้ว
จริงๆแบบนี้มันมีมันมีบอสด้วยนะ
โดน
ถ้าเราฆ่าบอสเราอาจจะได้ส่วนผสมมาด้วย ตอนนั้นผมฆ่าบอสแล้วผมได้มะพร้าวมา
ใช่ เคยฆ่าอยู่ แล้วก็แล้วก็ไงต่อ
แล้วก็ เดินไปที่ปั่นผลไม้อะแล้วเราก็เอาน้ำยานั้น หรือว่าไม่ใช่ดิเราไม่ได้เอาน้ำยานะเราไปยืนอยู่ข้างในเครื่องปั่น เพราะว่าถ้ากด
ฉันสติ๊กเข้าร่วม
เราไปยืนอยู่ในเครื่องปั่น
โอ้ย อ่ะ แล้วก็
แล้วก็เอาน้ำที่พี่ออแกน มีอยู่ไปให้ ของคนนี้ให้คนนี้ คนนี้
ให้คน
คนนี้
จะจะนอนกันหรือยังครับ
ฮะ
เริ่มเพิ่งเริ่มคลิปเดียว
เริ่มคลิปเดียวอะ
อ๋อโอเค
แล้วพี่โอแกนก็จะได้แว่นมา ทำไมพี่โอแกนไม่ได้อะ
อ้าวไม่มีแว่นน่ะ
อ๋อผมอ่านผิดผมอ่านผิดมันเป็นส้ม
อ้าว
หรือว่าจะทำฉากจบที่เราจะเจอบันนี่ที่สวรรค์นะ ขั้นตอนแรกให้เราเอาส้มไปใส่เครื่องปั่นเหมือนเดิมอะ
แบทแมนทำอะไรอยู่ลูก
ทำส่วนผสม ก่อนเอาส้มไปใส่เครื่องปั่นนะ
พี่เข้าไปเล่นด้วยทันไหมเนี่ย
หลังจากนั้นก็กลับบ้านนะกดกดกลับบ้านนะ
บ้าน
แล้วเราก็เอาส่วนผสมที่เรา
นะบ้านเดี๋ยววิ่งเล่น
ส่วนผสมที่มันมีชื่อเราอะที่มันมีชื่อเราอยู่อะ
อ๋อแบบนี้
ที่มันมีแบบชื่อเราอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็ไปที่เดิม
ไปที่เดิมถูกต้องแล้ว
ใช่ไหม
เดี๋ยวจัดคลิปด้วยละกัน
อ้าว แสดงว่าพี่มาวินอุปกรณ์น้อยสิ พี่โอเกพี่มาวินเคยเล่นแบบนี้ไหม
เคยเล่น
ผมมีส่วนผสมเยอะมากเลยอะมีแว่นด้วย มีไอติมด้วยมีเพชรด้วย
โอเค
แต่ที่เหลือผมจำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้าง
โอเค เดี๋ยวแป๊บนะพี่ว่าพี่จะเปิดคลิป
พี่มาวินมาแล้ว
นั่นแต่แค่ไม่ตี
ครับ
ปิดคลิปเลย จะได้ไปอัดคลิปต่อไป
สำหรับคลิปนี้เป็นแม่ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์คอมเมนต์บ๊ายบาย
ใส่ไข่